Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy ทะลุฟ้าผ่าจักรวาลเล่ม 2 นิยายไซไฟล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ 105 ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สถานที่เกาะกูด แค่เสี้ยววินาที ก่อนที่หงกับพิชิตจะถูกฆ่าตาย ตรงขอบฟ้าทางทิศใต้ก็บังเกิดแสงสว่างเจิดจ้า และมีเสียงคล้ายฟ้าผ่า ดังคำรามตามมาแต่ไกล ภาพกลุ่มควันรูปดอกเห็ดขนาดยักษ์ที่พวยพุ่งสู่ชั้นบรรยากาศ เหมือนใครเอาระเบิดนิวเคลียร์มาทิ้งที่กลางอ่าวก็มิปาน ผู้พันรัฐพล ผู้กองเสือ และทหารในบังคับบัญชาทุกนายชะงักนิ้วลดปืนลงพร้อมกัน เสียงปืนทุกกระบอกเงียบลง ท่ามกลางความงงงันของทุกฝ่าย ทหารฝังชิปเห็นความเลวร้ายที่พวกตนกระทำลงไป หลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา เมื่อศูนย์ควบคุมบนเกาะร้างถูกทำลาย ชิปในสมองมนุษย์ดัดแปลงทุกคนก็หยุดทำงาน พอได้สติ ทั้งหมดก็รีบกรูเข้าไปปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บที่พวกเขาทำร้าย และร้องหารถพยาบาลกันละงม พวกเชลยที่เป็นหน่วยกู้ภัยกับตำรวจ ต่างรีบไปถอยรถเข้ามาขนคนเจ็บทั้งสองฝ่ายกับพวกหมอที่ถูกจับตัวมาไปส่งโรงพยาบาล ผู้พันรัฐพลเห็นพิชิตยงโย่ยงหยกจะลุกขึ้น ก็รีบเข้าไปยื่นมือจะช่วยดึงขึ้นมา พร้อมกับยิ้มแย่ๆให้อีกฝ่ายอย่างสำนึกผิด สารวัตรพิชิตยิ้มรับไมตรี และเต็มใจยอมรับความช่วยเหลือจากศัตรูผู้กลับใจ ผู้พันรัฐพลรั้งตัวคนที่เกือบถูกเขาฆ่าขึ้นมากอดขอโทษขอโพย พิชิตก็กอดหัวหน้าศัตรูอย่างไม่ถือสาและกล่าวคำให้อภัยคนอื่นๆรู้สึกดี ต่างเข้าไปโอบกอดกับฝ่ายตรงข้ามบ้าง ส่งผลให้บรรยากาศมวลรวมชื่นมื่นขึ้นมาทันที ชาวเกาะกูดต่างปีติยินดีที่บทสรุปเรื่องเศร้ากลับ happy ending เกินคาด ถึงมีคนเจ็บร่วมร้อย แต่โชคดีที่ไม่มีใครเจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิต ผู้พันรัฐพลยืนคุยจอกกับสารวัตรพิชิตอย่างถูกคอ ต่างเรียกพี่เรียกน้องกันเต็มปากราวรู้จักกันมาแรมปี แต่การสนทนาของทั้งสองคนมีเหตุต้องหยุดลงกลางคัน เมื่อหันไปเห็นสองพี่น้องหงเสือ ยังทุบตีกันอุตลุดไม่ยอมสงบศึกเหมือนกับคนอื่นๆ นี่แน่ ตายซะเถอะมึง ไอ้น้องทรพี หงรัวกำปั้นทุบน้องชายแบบไม่นับ และไม่เลือกเป้าหมาย โอ้ยเจ๊ ฟังก่อนอุ๊บ ผมขอโทษอุ้ย ผมไม่รู้ตัวจริงๆ โอ้ย เจ็บ อุ๊บ จุก อีกฝ่ายไม่ได้ตอบโต้ ได้แต่ปิดป้องกับร้องครวญครางน่าสงสาร พิชิตกับรัฐพลวิ่งแจ้นเข้าไปช่วยกันแยกคู่กรณีออกจากกัน พอได้แล้วผู้หมวด น้องคุณน่วมไปทั้งตัวแล้ว พิชิตร้องห้ามเสียงหลง ก็มันทำร้ายบุพการี ซ้อมหนูซะเกือบตาย ไอ้น้องระยำแบบนี้ โดนแค่นี้ยังน้อยไป นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฮึม มันต้องตีให้ตาย หงหันมาเถียง พลางเหวี่ยงกำปั้นทุบเสืออีก 3-4 ทีติด เสียงดังราวกับตีกลองเพลสารวัตรอดหัวเราะไม่ได้ บุพการีอะไรล่ะ เลอะเทอะใหญ่แล้วหมวด เขาเป็นน้องคุณไม่ใช่ลูกชาย พอเถอะ เขาได้สติแล้ว พิชิตคว้าข้อมือห้ามไว้ และรั้งตัวลูกน้องออกมาห่างๆคนถูกทำร้าย เสือฟกช้ำดำเขียวไปทั้งตัว แต่ยังปากยื่นปากยาวไม่เลิก ใช่ ยิ่งแก่ก็ยิ่งเลอะ หูก็ตึง บอกเหตุผลก็ไม่ฟัง เขาแกล้งบ่นดังๆ หงรับคำว่าแก่ไม่ได้ ถึงถูกล็อกตัวไว้ ก็ยังพยายามยกเท้าถีบเสือเต็มเหนียว แต่ขาดันสั้นไปหน่อยเลยถีบไม่ถึง ไอ้ปากหมา อยากโดนอีกใช่ไหม เธอตะโกนด่าลั่นเกาะ พลางขืนร่างฮึดฮัดจะเข้าไปตื้บปากน้องชายให้ได้ เสือรีบถอยให้พ้นรัศมีบาทา แล้วยกมือไหว้พี่สาวปลบปลบ พิชิตกับรัฐพลกั้นหัวเราะแทบแย่ พวกเขาช่วยกันไกล่เกลี่ย กระทั่งสองพี่น้องคืนดีกัน แล้วกลับไปตั้งวงสนทนากันต่ออย่างครื้นเครง หงกับเสือใช้เวลาจากนั้นเล่าสู่เรื่องราวของกันและกัน แต่ทุกอย่างต้องหยุดชะงักในบัดดล เมื่อสมองที่เริ่มฟื้นตัวของเสือ นึกบางอย่างที่สำคัญมากขึ้นมาได้ เจ๊แย่แล้ว ฟ้าถูกจับตัวไป เราต้องรีบไปช่วยฟ้า เขาหน้าตาตื่นพูดเร็วปรือ สีหน้าหงเศร้าสลดลงทันที รุดบอกเจ๊แล้ว แต่ว่ารุด เธอกล่าวเสียงสะอื้น และจะแจ้งเรื่องของรุดให้น้องรับรู้ แต่เสือสวนขึ้นมาทันควัน แถมทำหน้ามีพิรุธเหมือนพวกกลัวสันหลังว่า ใช่เจ๊ไอ้รุด ไอ้รุดมันต้องฆ่าผมแน่ ถ้ามันรู้ว่าเพราะอะไร น้องมันถึงถูกจับตัวไปได้ หงหูผึ่ง รีบกระชากคอน้องเข้ามาคาดคั้น ทำไม แกไปทำระย่ำอะไรไว้ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฟ้าถูกจับไปได้ยังไง เสืออึกอักอ้ำอึ้งแป๊บหนึ่ง แล้วก้มหน้าสารภาพความจริงทั้งหมดให้พี่สาวฟัง หงขบกรามกรอด แล้วยกมะเงกเขกกบาลน้องชายเต็มเหนียว นี่แน่ แกนี่เองไอ้ตัวต้นเหตุหึ่ม หล่อนคำรามลั่น เสือร้องเสียงหลง พลางคลำหัวที่ถูกเขกป้อยๆ โอ้ย มันเหตุสุดวิสัยนะเจ๊ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆ ไม่เจอกับตัวเองเจ๊ไม่รู้หรอก ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ตอนที่ต้องทำร้ายคนที่เรารัก น้ำเสียงเขาแฝงความรู้สึกที่กล่าวจริงๆ หงนึกสงสารน้อง เสียงอ่อนลงเล็กน้อย เฮ้อ เวรกรรมจริงๆ แล้วคราวนี้จะทำยังไง แกรู้ไหม มันเอาตัวฟ้าไปไว้ที่ไหน ผมไม่รู้ แต่เราต้องรีบหาฟ้าให้เจอโดยเร็วที่สุด ไม่งั้นแย่แน่ๆ เสือเอะโวยวาย หัวใจเขาร้อนรุ่มยิ่งกว่าถูกไฟเผา แย่ยังไง มันจะทำอะไรฟ้า บอกมาเร็วๆ หงเร่งยิก หัวใจเต้นรัว ผมได้ยินมาว่าเร็วๆนี้ มันจะเอาตัวฟ้าไปบูชายัน เสือลุกลี้ลุกลน เดินพล่านเหมือนเสือติดจัน หงเต้นผางตะโกนด่าลงเล้ง เลวระยำจริงๆ พวกมันจะลงมือเมื่อไหร่ อีก2 คืนกับ1 วันครับ ตอนเกิดจันทรุปราคา เสือกระสับกระส่าย แกรู้สถานที่บูชายันไหม หงตาลีตาเหลือก ผมไม่รู้แน่ชัด รู้แค่อยู่ในเมืองทิพย์ของอียิปต์ เสือบอกได้เท่าที่รู้ เมืองทิพย์ หงอุทาน แล้วทำหน้าชอบกล ทำไมทุกอย่างมันมาประจวบเหมาะกันแบบนี้ หรือว่าสาเหตุที่กระสวยไปตกที่เมืองทิพย์ไม่ใช่เป็นแค่ความบังเอิญ ทำไมต้องเป็นฟ้า แพ้แกะก็มีถมไป พวกมันมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เธอเจาะประเด็นสำคัญ เสือโคร่งศีรษะทำหน้ารันทด ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่พวกมันต้องการเลือดฟ้าไปเปิดประตูนรก ประตูนรก หงสะดุ้งเฮือกสุดตัว สถานที่เรือสอดแนมของอังกฤษกลางทะเลอ่าวไทย ภารกิจของหน่วย MI6 บนเกาะร้าง บรรลุผลตามเป้าหมาย พวกเขาช่วยโลกไว้จากหายนะครั้งใหญ่ได้สำเร็จ แต่บนเรือกลับเงียบกริบ ไม่มีเสียงการเฉลิมฉลองใดๆ การจากไปของเอมิลี่สมิธสร้างความเศร้าสะเทือนใจให้ทุกคนบนเรือ วีรกรรมอันหาญกล้าของหญิงสาวชาวอเมริกันคนนี้จะติดตรึงอยู่ในใจพวกเขาไปชั่วกาลนาน ท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาลอันรันทด เบนจามินออกมายืนเหม่อมองทะเล บนดาดฟ้าเรือเพียงลำพัง ส่วนคนอื่นๆ ต่างเก็บข้าวของอยู่ในห้องพัก เพื่อเตรียมกลับลอนดอน ปาเชนโกกับทาเทียนาก็จะร่วมทางไปด้วย เพราะเกาะอังกฤษเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งบนโลก ที่ยังไม่ถูกพวกต่างดาวทำลาย เบนจามินยังทำใจไม่ได้ นึกถึงภาพตอนเสียคนรักไปทีไร น้ำตาเขาจะต้องไหลออกมาทุกที เขาไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็น ตั้งแต่กลับมาจึงหลบหน้าทุกคนไม่ยอมพบปะกับใคร เบนจามินมองดาวศุกร์ที่เจิดจรัสโดดเด่นอยู่กลางหมู่ดาวบนท้องฟ้า แล้วเผลอยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อเห็นใบหน้าเอมิลี่ปรากฏขึ้น รอผมอยู่ที่นั่นนะที่รัก อีกไม่นานผมจะไปอยู่กับคุณ ขณะที่นายจอมเปิ่นพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวเหมือนคนเสียสติ เสียงเอะอะคล้ายคนทะเลาะกันก็ดังออกมาจากในเรือ ความสงสัยทำให้ชายหนุ่มต้องหันไปให้ความสนใจ พอเห็นคิวกับลูกน้องรวมทั้งกัปตันกับพวกลูกเรือ ถูกชายฉกรรจ์ใส่ชุดมนุษย์กบหลายสิบคน ใช้ปืนขู่เข็นให้ออกมายืนรวมกันบนดาดฟ้า เบนจามินก็รีบแฝงตัวในเงามืด เพื่อรอดูสถานการณ์และหาลู่ทางช่วยเหลือ เสียงเครื่องยนต์ RS-25 ดังกระหึ่มขึ้นบนท้องฟ้า แล้วกระสวยอวกาศลำหนึ่งก็ปรากฏขึ้น มันลงมาลอยลำอยู่เหนือดาดฟ้าเรือ แล้วลงจอดในแนวดิ่งบนลานจอดแบบเฮลิคอปเตอร์ ชายใส่ชุดอวกาศอเมริกัน แต่ไม่สวมหมวกนับสิบ วิ่งกรูลงมาจากกระสวย แล้วตั้งแถวรออารักขา บุรุษสวมหน้ากากที่นั่งรถเข็นไฟฟ้าตามลงมา มิสเตอร์แฟนทอม พวก MI6 อุทานออกมาพร้อมกัน พวกแกต้องการอะไร คิวถามตรงๆ ส่งตัว 006.5 มา ฉันต้องการจะฆ่ามัน แฟนทอมประกาศก้อง บ่งบอกว่าห้องพยาบาลกับห้องแลบในเคบินลับบนเรือยังปลอดภัย พวกอาชญากรถึงหาตัวคนที่ต้องการไม่เจอ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ คิวลักไก่ โกหก หัวเจาะถูกทำลาย เกาะหายไปทั้งเกาะ มีมันเท่านั้นที่ทำความวิบัติชิบหายแบบนี้ได้ แฟนทอมสวนทันควัน คิวทำตาโตเท่าไข่ห่าน แกรู้เรื่องนี้ได้ไง ฉันรู้ทุกอย่างที่พวกแกรู้ ไม่ต้องพูดมาก รีบส่งตัวมันมาก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน แฟนทอมตะคอกเสียงขู่เข็น 006.5 ไปเหยียบหางบิดาแกหรือไง แกแค้นอะไรเขานักหนา ทำไมจะฆ่าเขาให้ได้ คิวทำเป็นไม่รู้เหนือรู้ใต้ เจตนาแท้จริงคือถ่วงเวลา แฟนทอมถอดหน้ากากออก เผยให้เห็นใบหน้าที่เละเทะยับเยินจากการโดนไฟลวก ดูน่าเกลียดน่ากลัวราวกับภูตผีปีศาจ หน้าตาฉันเคยหล่อเหลา แข้งขาฉันเคยแข็งแรง แล้วดูที่มันทำกับฉัน ทั้งหมดเป็นเพราะมันคนเดียว ฮึม วันนี้ต่อให้ต้องตาย ฉันก็ต้องฆ่ามันล้างแค้นให้จงได้ อาชญากรพิการตะโกนสุดเสียงด้วยความแค้น แล้วหันไปสั่งลูกน้องให้กระทืบคิว ซ้อมมันให้หนัก จนกว่ามันจะคายความจริงออกมา เบนจามินไม่อาจทนนิ่งเฉยต่อไป เมื่อเห็นคิวซึ่งสูงอายุแล้วต้องถูกซ้อมอย่างทารุณ เขาล้วงอาวุธต่างดาวที่ก่อนออกจากเกาะเก็บติดกระเป๋ามาด้วย ออกมายิงพวกคนร้ายล้มคว่ำร่างสลายไปหลายคน พวก MI6 ได้ที รีบเข้าไปพันตูแย่งปืนกับพวกศัตรู กระทั่งเกิดการฆ่าฟันกันชุลมุนวุ่นวาย เสียงปืนเสียงข้าวของพังกับเสียงร่ำร้องของผู้คนที่บาดเจ็บล้มตาย ดังสะท้านไปทั่วทั้งลำเรือ กัปตันกับลูกเรือ ล้วนเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับอังกฤษ ไม่นานทักษะความสามารถที่เหนือกว่าของพวกเขา ก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้เปรียบ ฝ่ายอาชญากรเริ่มต้านไม่ไหว จึงถูกสังหารล้มตายกันเป็นเบือ แฟนทอมยังมีไพ่ตายเก็บไว้ พอเห็นท่าไม่ดี เขาก็ส่งสัญญาณให้ลูกน้องไปลากตัวทานากะลงมาจากกระสวยทันที อาราชิ เบนจามินอุทาน ไอ้แว่นไม่ทันได้กล่าวอะไร ก็โดนแฟนทอมยิงด้วยปืนอย่างจัง ปืนพกคู่มือของหัวหน้าองค์กรร้าย คือปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์บรรจุกระสุนเซรุ่มที่ยึดมาจากคลังสรรพาวุธจีนบนดวงจันทร์ ทานากะที่ล้มคว่ำไป จึงกลายร่างเป็นผีดิบยักษ์ลุกขึ้นมาแยกเขี้ยวคำราม ท่ามกลางความตื่นตะลึงของฝ่าย MI6 ฆ่าพวกมันให้หมด แฟนทอมชี้นิ้วสั่งผีดิบกลายพันธุ์ แม้จะตกอยู่ในอำนาจอีกฝ่าย แต่เมื่อพบว่าคนที่เขาต้องฆ่ามีเบนจามินรวมอยู่ด้วย ผีดิบทานากะ ก็ออกอาการลังเลทำท่าจะไม่เอาด้วย ถ้าไม่อยากให้คนที่แกรักอายุสั้น รีบทำตามที่ฉันสั่งเดี๋ยวนี้ แฟนทอมตวาดกดดันผีดิบ โดยใช้ชีวิตแอนนิต้าเป็นเครื่องมือ เพื่อผู้หญิงที่ตนรัก ทานากะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากทำตามที่คนสั่งต้องการ ผีดิบใส่แว่นกระโดดเข้าไปไล่กระทืบเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับอังกฤษแบบไม่เลือกหน้า สร้างความพอใจให้แฟนทอมกับลูกน้องเป็นอันมาก พวก MI6 ไม่อาจต้านทานผีดิบกลายพันธุ์ที่กำลังอาละวาดสุดเหวี่ยงได้ ต่างถูกทุบตีสะบักสะบอมไปตามๆกัน เบนจามินไม่กล้าใช้ปืนแสงยิงทานากะ จึงได้แต่ร้องห้าม และเข้าไปพัวพันรั้งแขนขาเพื่อนไว้ ไม่ให้ทำร้ายคนอื่น ทานากะทำเป็นหูทวนลมตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่เขาต้องทำ สถานการณ์พลิกกลับ พวก MI6 หัวร้างข้างแตกลงไปนอนเดี้ยงกันทั่วหน้า ยกเว้นเบนจามินที่ยังไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน แฟนทอมแค้นเบนจามินตั้งแต่อยู่บนสถานีอวกาศแล้ว พอเห็นความสองมาตรฐานของทานากะ เขาก็ด่าลงเล้งและใช้มุกเดิมๆข่มขู่ไอ้แว่น ประมาณว่าถ้าเบนจามินรอดไปได้ แอนนิต้าจะต้องตายทันที ผีดิบกลายพันธุ์อยากเข้าไปฆ่าคนสั่งให้ตายคามือ แต่ชีวิตคนรักที่กำลังอยู่ในอันตรายทำให้เขาจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ เบนจามินไม่โกรธและไม่คิดทำร้ายเพื่อน จึงได้แต่ถอยกรูดกรูดไม่ยอมให้เพื่อนเข้ามาใกล้ฆ่ามันสักทีสิวะ จะรีรออะไร หรือจะให้ฉันฆ่าแฟนแกก่อน เร็วๆ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน แฟนทอมแหกปากเร่งยิกยิก จะเอาให้ได้ดังใจ พอต้อนเบนจามินไปจนมุมได้ ทานากะก็เงื้อมือสุดแขนในท่าสังหาร แต่ตัวเองหลับตาปี พลางภาวนาให้เพื่อนหลบทัน หยุดนะอาราชิ แอนนิต้ากับปาเชนโก้ร้องห้ามมาแต่ไกล และวิ่งลงมาจากกระสวยศัตรูพร้อมกัน ย้อนกลับไปเล็กน้อย เสียงปืนทำให้ปาเชนโก้ที่เฝ้าคนเจ็บอยู่ในห้องพักฟื้นผู้ป่วยตกใจมาก เขารีบวิ่งขึ้นมาแอบดูว่าเกิดอะไรขึ้น บังเอิญตำแหน่งที่เขาแอบดู อยู่ใกล้ๆกระสวยศัตรูพอดี จึงได้ยินเสียงร้องโวยวายของแอนนิต้าที่ถูกขังอยู่ในนั้น เมื่อเห็นว่าความสนใจของทุกคนไปรวมอยู่ที่การต่อสู้ของไอ้แว่นกับเบนจามิน เขาก็ย่องขึ้นไปตีกระบาลยามเฝ้ากระสวย แล้วช่วยคุณหมอออกมา คู่ต่อสู้ถอนใจโล่งอกยิ้มออกมาได้ ต่างหันขวับไปที่ไอ้ตัวบงการ แล้วแยกเขี้ยวกระโจนเข้าใส่พร้อมกัน พวกสมุนไม่กี่คนที่เหลือ กรูเข้ามาปกป้องนายของมัน แต่ถูกผีดิบอาละวาดจับเหวี่ยงลงทะเลไปหมดสิ้น จอมโจรพันหน้าไม่ยอมจนมุมง่ายๆ มันใช้ปืนกลซึ่งติดตั้งไว้ใต้ที่วางแขนเก้าอี้ยิงเปิดทาง แล้วขับรถเข็นไฟฟ้าเผ่นแน่ไปที่กระสวยด้วยความเร็วสูง เบนจามินไม่ปล่อยให้มันลอยนวลไปสร้างความเดือดร้อนตามสันดานได้อีก เขาใช้อาวุธต่างดาวยิงรถเข็นสระเบิดเป็นเสี่ยงๆล้อรถกับคนนั่งกระเด็นไปคนละทิศละทาง เบนจามินหันไปร้องบอกพวกลูกเรือให้จับหัวหน้าองค์กรร้ายไปขังไว้ เพื่อเอาตัวกลับไปขึ้นศาลที่ลอนดอน ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ